ปี 2025 นะครับ ถือเป็นอีกปีที่ตลาดโน้ตบุ๊กแข่งกันโหดมากๆนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่การ์ดจอที่เปิดตัว gen ใหม่ แต่ฝั่ง CPU ก็ขยับเข้าสู่ gen ใหม่ด้วยเช่นกัน งานยากเลยตกมาอยู่กับเกมเมอร์ที่กำลังอยากได้เครื่องใหม่ แต่ไม่รู้จะเลือกรุ่นไหนดีถึงจะตรงใจ และถ้าใครยังลังเลอยู่นะครับ วันนี้มาลองดูแบรนด์โปรดของหลายคนอย่าง Lenovo ที่ปีนี้เขามากับ Lenovo Legion Pro 5i โน้ตบุ๊กรุ่น Pro นะครับ อัปเกรดใหม่ทั้งการ์ดจอและ CPU ที่ได้เป็น Intel Core Ultra 9 275HX นะครับ หน่วยประมวลผลที่แรงสุดแล้วบนโน้ตบุ๊ก Intel ตอนนี้ พร้อมกับจอ OLED นะครับ ให้ภาพสวยคมระดับเทพ จบได้ในเครื่องเดียว ซึ่งรุ่นนี้เราบอกก่อนเลยว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 79,990 บาทนะครับ ดังนั้นจุดยืนของเขาก็จะเป็นโน้ตบุ๊กระดับพรีเมียมทำมาให้เล่นเกมได้ลื่นตามราคา แต่มันจะแรงและสุดขนาดไหนก็มาดูไปพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับ Lenovo Legion Pro 5i ในปี 2025 ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งที่เขาอัปเกรดใหญ่และเดินทางเข้าสู่ Gen 10 เรียบร้อยนะครับ ซึ่งการอัปเกรดที่เห็นชัดที่สุดเลยก็คือ CPU ที่คราวนี้ขยับมาใช้เป็น Intel Core Ultra 9 275HX นะครับ กับพลัง 24 Core 24 Thread boost ความเร็วสูงสุด 5.4 GHz และยังมาพร้อมกับ NPU ที่ใช้กับงาน AI โดยเฉพาะด้วย ซึ่งพลังประมวลผลรวมกันสูงสุดถึง 36 TOPS และที่แบรนด์อื่นไม่มีแน่นอนก็คือชิป Lenovo LA3 นะ ปีก่อนยัง LA1 อยู่เลย ปีนี้นับเลข 3 แล้ว พัฒนามาเร็วมากๆนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะมาเสริมการคำนวณด้าน AI รวมถึงใช้ตรวจจับเกมที่เล่น แล้วก็ปรับแต่งฮาร์ดแวร์ให้เหมาะสมได้ด้วย ในส่วนของการ์ดจอ Legion Pro 5i Gen นี้จะขยับมาใช้เป็น RTX 5070 Ti แบบแล็ปท็อป มี VRAM อยู่ที่ 12 GB แบบ GDDR7 ส่วน RAM ในเครื่องเป็น DDR5 ใส่มา 2 สล็อต รวม 32 GB บัส 6400 SSD เป็นแบบ M.2 2280 ความจุ 1 TB และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือหน้าจอระดับเทพ ซึ่งเป็น Lenovo PureSight OLED มาในขนาด 16 นิ้ว อัตราส่วน 16:10 ความละเอียด 2560 คูณ 1600 พิกเซล และค่าสี DCI P3 100% รองรับ G-Sync ป้องกันอาการภาพฉีก พร้อม refresh rate อยู่ที่ 240 Hz ดังนั้นแล้วสเปคโดยรวมคือดูดีมาก ๆ ครับ ขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับ Windows 11 Home ในตัว และมี PC Game Pass มาให้เน้น ๆ เลย 3 เดือน แค่แกะกล่องเปิดเครื่องมาต่อเน็ตก็เข้าไปกด Redeem ที่ Microsoft Store ได้เลย ในส่วนดีไซน์นะทาง Lenovo เขาก็ยังรักษาคาแรคเตอร์เดิมของ Legion ไว้เหนียวแน่นมาก ๆ ก็คือลุคต้องดูเรียบร้อย ดูพรีเมียมไว้ก่อน จุดเดียวที่ดูเป็น gaming ก็คือคีย์บอร์ด Legion True Strike นะครับที่มีไฟ RGB ซึ่งปีนี้เขาขยับมาใช้เป็นไฟ 24 โซนเลย สามารถปรับสีปรับเอฟเฟกต์ได้ตามใจผ่านโปรแกรม Legion Space ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อด้วยความเป็นรุ่นโปรนะครับก็เลยได้มาแน่น ๆ เลยนะครับ ทั้ง USB Type C ที่ให้มา 2 ช่อง มีช่องหนึ่งเป็น Thunderbolt 4 นะครับ ส่งข้อมูลได้เร็วสุดๆ USB Type A 3 ช่องนะครับ พอร์ต HDMI 2.1 แจ็คเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรและช่องเสียบสายแลน RJ45 และการเชื่อมต่อไร้สายได้เป็น Wi-Fi 7 และ Bluetooth 5.4 ตามมาตรฐานปัจจุบัน ทีนี้มาดูตอนเล่นเกมกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปว่า CPU Intel Core Ultra 9 275HX มันคือตัวท็อปแล้ว นี่คือขุมพลัง Intel ที่ดีที่สุดนะครับ เท่าที่โน้ตบุ๊กจะมีได้ในปี 2025 นี้ และพอรวมกับการ์ดจอ RTX 5070 Ti ก็ทำให้มันเล่นเกมแบบปรับสุดได้เลย ซึ่งเราก็จะตั้งความละเอียดจอไว้ที่ 2560 คูณ 1600 พิกเซลทั้งหมดทุกเกม และเกมแรกของเราก็คือ Doom The Dark Ages นะครับ เกม FPS ที่รองรับเทคโนโลยียุคใหม่ทุกรูปแบบ ดังนั้นถ้าเราปรับสุดก็จะกินพลังเครื่องพอตัวเลย โดยเกมนี้เราปรับกราฟิกให้สุดหมดที่ระดับ Ultra Nightmare พร้อมตั้ง Texture Pool Size ไว้ที่ 4096 เพื่อให้ได้ Texture ละเอียดขั้นสุด รวมไปถึงเปิด DLSS ไว้ที่ระดับ Quality ผลก็คือ frame rate จะเฉลี่ยอยู่ที่ 90 เลยนะครับ จริงๆ ก็ถือว่าดูดีแล้ว แต่ด้วยชื่อชั้นของการ์ดจอเราก็สามารถเปิดลูกเล่น Frame Generation ได้ด้วย ซึ่งถ้าเปิดปกติแบบคูณ 2 เนี่ยจะได้ frame rate เฉลี่ยขึ้นมาที่ 140 เลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่สะใจนะครับก็สามารถเปิดคูณ 3 หรือคูณ 4 ได้ frame rate ก็จะขึ้นมาเป็น 185 กับ 230 เลยตามลำดับ ซึ่งจริงๆ ในการเปิดคูณ 4 เนี่ย frame rate มันก็พุ่งไปติดเพดานหน้าจอ 240 Hz เลยนะครับในหลาย ๆ ช่วง มาต่อกันด้วย Monster Hunter Wilds นะครับอีกหนึ่งเกมกินสเปคแห่งปี ซึ่งอันนี้เราปรับสุดเต็มข้อทุกอย่างด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วน DLSS เนี่ยจะเปิดไว้เป็นระดับ Quality และ Frame Generation อยู่ที่ระดับคูณ 2 ผลก็คือ frame rate จะเฉลี่ยอยู่ที่ 100 นะครับ อันนี้สำหรับเราก็คือเกินพอแล้ว กับเกมอย่าง Monster Hunter นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการความลื่นกว่านี้ ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถปรับ Multi Frame Generation แบบคูณ 4 ได้ด้วย ซึ่งถ้าเปิดไว้เฟรมเฉลี่ยจะพุ่งไปถึง 180 เลย แต่ว่าการเปิดแบบนี้เกมก็จะขึ้นเตือนเลยว่าเราใช้ VRAM เกิน 12 GB แล้ว อาจจะทำให้เกิดอาการภาพ glitch ได้ในบางโอกาสด้วย ขอแถมกันอีกสักหนึ่งเกมกับ Wuchang Fallen Feathers นะครับ เกม Souls-like มาใหม่ที่เรียกว่าโดนด่ากันไปช่ำๆนะครับในเรื่องของ performance แต่สำหรับการเล่นบน Lenovo Legion Pro 5i ก็แน่นอนว่าเล่นได้สบายมากๆนะครับ โดยเราปรับสุดไว้ระดับ Extreme หมดเลย และเปิด DLSS ไว้ที่ระดับ Quality ซึ่งเป็นการ upscale ภาพแบบ 70% และเปิด Frame Generation แบบคูณ 2 ปกติ ผลก็คือเฟรมเฉลี่ยจะอยู่ที่ 110 เลยนะครับ เท่าที่เราเจอก็ถือว่าลื่นหมดทุกสถานการณ์ ไม่เจอจังหวะกระตุกที่ทำให้เสียอรรถรสในการเล่น จะรำกระบี่ตีมอนหรือสู้บอสก็สะใจนะครับ แถมพอเล่นบนจอ OLED ก็ยิ่งได้contrast สวยคมเต็มอารมณ์มากๆ จากทั้ง 3 เกมที่เราลองนะครับ ต้องบอกว่าทุกเกมคือปรับสุดและเล่นได้เต็มความละเอียดจริงๆ อาจจะมีต้องพึ่ง DLSS หรือ Frame Generation กันบ้าง แต่ทั้งหมดก็คือระดับ Quality ที่สำคัญคือในระหว่างการเล่นเกมหนักนะครับ จนการ์ดจอรันเต็ม 100%เนี่ย ระบบ Legion Cold Front ก็สามารถระบายความร้อน และทำให้อุณหภูมิการ์ดจออยู่แค่แถวๆ 80-82 องศาได้ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ CPU และการ์ดจอในระดับนี้ และด้วยความที่ CPU Intel Core Ultra 9 275HX ครับมันคือตัวสุดแห่งปี ซึ่งพลังมันเหลือกินเหลือใช้มากๆ ดังนั้นนอกจากเล่นเกมแล้วก็ยังสามารถสตรีมมิ่งไปด้วย หรือเปิดโปรแกรมอื่นไปด้วยได้อย่างสบายๆ นี่คือจุดขายที่ Intel ทำได้ดีเสมอมานะครับในเรื่องของ multitasking ที่โน้ตบุ๊กเครื่องเดียวเนี่ยต้องตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จะได้คุ้มค่ากับที่เราลงทุนซื้อเพื่อหวังใช้ไปยาวๆนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ Lenovo Legion Pro 5i Gen 10 โน้ตบุ๊คเล่นเกมที่เก่งรอบด้าน มันเหมาะสำหรับคนที่อยากเล่นเกมปรับสุดนะครับ แล้วก็ยังได้หน้าจอ OLED ที่ความสวยงามคือระดับท็อป ช่วยดึงสีสันของแต่ละเกมออกมาโชว์ได้อย่างเต็มที่ Lenovo Legion Pro 5i วางขายแล้วในราคาเริ่มต้นที่ 79,990 บาท ด้วยความที่เขามีหลายรุ่นนะครับ หลายสเปคย่อย ดังนั้นราคาก็อาจจะแตกต่างกันออกไป ถ้าสนใจก็สามารถถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับ
Lenovo, Lenovo.